บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 21 เดือนเมษายน ในหัวข้อเรื่อง มีชีวิตอย่างแท้จริง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม วิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 นะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าพเจ้าได้เห็นท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะท้องฟ้าเดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปหมดสิ้นแล้ว และทะเลก็ไม่มีอีกแล้วข้าพเจ้าได้เห็นวิสุทธนคร คือนครเยรูซาเล็มใหม่ เลื่อนลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า นครนี้ได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว เหมือนอย่างเจ้าสาวแต่งตัวไว้สำหรับสามี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังมาจากพระที่นั่งว่าดูเถิดพระพลาของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว พระองค์จะทรงสถิตกับเขา เขาจะเป็นชนชาติของพระองค์ และพระเจ้าเองจะประทับอยู่กับเขา พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขา ความตายจะไม่มีอีกต่อไป การคร่ำครวญการร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งตรัสว่าดูเถิด เราสร้างสิ่งสารพัดขึ้นใหม่ และพระองค์ตรัสอีกว่า จงเขียนไว้เถิด เพราะว่า ถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำสัตย์ซื่อและสัตย์จริง พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า สำเร็จแล้ว เราเป็นอัลฟาและโอเมกา เป็นปฐมและอวสาน ผู้ใดกระหายเราจะให้ผู้นั้นดื่มจากบ่อน้ำพุแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย ผู้ใดมีชัยชนะผู้นั้นจะได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นมรดก และเรา จะเป็นพระเจ้าของเขา และเขา จะเป็นบุตรของเรา คุณผู้ฟังครับ เนื่องจากเป็นสัปดาห์หลังวันอีสเตอร์ ไวแอดซึ่งเป็นลูกชายวัย5 ขวบของเรา จึงได้ยินบทสนทนาเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์บ่อยมากนะครับ เขามักจะมีคำถามนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำให้เรา ถึงกับนิ่งอึ้งเลยทีเดียว ผมกำลังขับรถส่วนเขาก็นั่งคาดเข็มขัดอยู่ด้านหลัง ไวแอด มองออกไปนอกหน้าต่างสีหน้าครุ่นคิด เขาพูดแล้วก็หยุดเพื่อที่จะเตรียมคำถามยากๆเขาถามผมว่าพ่อ ตอนที่พระเยซูให้เรามีชีวิตขึ้นมาอีกเราจะมีชีวิตจริงๆหรือแค่คิดเอาเองว่าเรามีชีวิต คุณผู้ฟังครับ นี่เป็นคำถามที่เราหลายคนสงสัยนะครับไม่ว่าเราจะกล้าถามออกมาดังๆหรือไม่ก็ตาม พระเจ้าจะทรงรักษาเราจริงหรือ พระองค์จะให้เราเป็นขึ้นจากความตายจริงหรือ พระองค์จะรักษาทุกคำสัญญาจริงหรือ คุณผู้ฟังครับอัครทูตยอห์นบรรยายอนาคตที่แน่นอนของเราว่าเป็นท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ ในนครบริสุทธิ์นั้นพระเจ้าเองจะประทับอยู่กับเราและจะทรงเป็นพระเจ้าของเรา เพราะชัยชนะของพระเยซู เราจึงมีพระสัญญาถึงอนาคตที่ไม่มีน้ำตาอีกต่อไป ไม่มีสิ่งชั่วร้ายที่ต่อต้านพระเจ้าและคนของพระองค์ ในอนาคตอันดีนี้ ความตายจะไม่มีอีกต่อไปการคร่ำครวญการร้องไห้และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว คุณผู้ฟังครับ หรือจะพูดได้ว่าในอนาคตที่พระเจ้าทรงสัญญากับเรา เราจะมีชีวิตอย่างแท้จริงเราจะมีชีวิตอย่างสมบูรณ์จนชีวิตในปัจจุบันนี้ เป็นเหมือนกับเงาที่เลือนลาง คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ชีวิตในด้านใดของคุณที่ได้ประสบกับความตาย และถ้าพระเจ้าทรงสัญญาว่าความตายพ่ายแพ้แล้ว และเราจะมีชีวิตอย่างแท้จริงสิ่งนี้ให้ความหวังใหม่กับคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้า พระองค์ตรัสว่าความตายจะมาถึงจุดจบ และพระองค์ทรงสัญญาจะประทานชีวิตเที่ยงแท้ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระคุณพระองค์ ข้าพระองค์หลายเชื่อและวางใจในทุกถ้อยคำสัญญาของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความต้องการนะครับสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 และ ทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเว ลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู พระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ฉันตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือ พลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ในองค์พระเยซู